ตาก็ดีแท้บ่แมันดีเด้อค่ะ
ไม่อยากของเรา ไปมันเดึก
บอกไปเลยค่ะพี่หญิง
เบิ่งหน้าเพื่อนหญิงก่อน
พี่หญิงหวีผม
ให้กูบอกยังอีก
พี่หญิงหวีผมค่ะ
พี่ผมไผ่
หวีผมจากของเองค่ะ <laughs> เอาหวีผมหนูหวีผมหนูอ๋อค่ะพี่หญิงพี่หญิงผมหนูอยู่หวีผมจากของเองก่อน
พี่ผมหนู
<laughs> เพื่อนว่าพี่วิวบอกว่าแอดต้องจ่ายค่าพรีเซนเตอร์แล้ว
คือ
แอบเก็บเงินก็เติม
แอดอยากจะบอกว่าตอนแรก
เพื่อนว่าอีลาหาลิปสติกให้พี่หญิงแน่ได้เลยค่ะพี่หญิงบอกก็ไปเลย
บอก
ร้านพี่แอดมินก็มี
แม่ลิปสติกมี
ลิปสติกแล้วเหรอ
แล้วลิปสติก
มีละ
มีเมื่อกี้เลย
บอกไปเลยอ่ะพี่หญิงค่ะ
พี่หญิงต้องนะ
อ่ะ
อย่าว่า
ซัดให้ค่ะมือนี้อ่ะท่าไปเลยค่ะพี่หญิง
อุ้ยมีปีเตอร์
เอามือเองสิ
แต่ใครอยู่คนยาก เอาดี
หลัง
ปีเตอร์
หยัง
ไปแล้วโอ้บ่มีหยังบ่มีหยังไปแล้ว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 
เอาบ่ค่ะบอแม่งกระสาบซื่อๆ
เออแม่กระสาบปกติก็ฉาบแกกินละ
บ่ได้ย่านเรียน
ปกติหันยิบกิน
แมนมันนี่
กระแลมันกระสาบบอกไปเลยพี่หญิงพี่หญิงกลัวกินนั่น
เพลงอะไรนะที่เขาร้อง ฉันชอบกินแมลง
บอกไปเลยค่ะพี่หญิงพี่หญิงมักกลัวกินแม่งกระสาบ
เขาจะปิดร้านแล้วนี่
ถ้าจอดรถไว้ใส่ ไปสิยางไปส่งไล่ไปน้ำไปสิยางไปส่ง
สวัสดีค่ะ361คน สวัสดีค่ะ มึงนี่ล่ะค่ะ มึงนี่ล่ะมึงที่หลักเบิงเบิงกระเป๋าเห็นบ่ หลานพี่อุ้ยอุ้ยมันให้รถตุกตุกอุ้ยมันให้รถตุกตุก
ไปตุ๊กตุ๊กสิ
แม่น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 
อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ
มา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 นั่นรถตุกตุกรถตุกตุกนี่นี่นี่เบิงเบิงเบิงเนี่ย
นั่นมีรถเมื่อแล้วมีรถเมื่อแล้ว
นี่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 รถตุกตุกมาเบิง
เฮ้ยไหนตุ๊กตุ๊กขอบคุณค่ะ
เห็นรถตุกตุกป่ะนี่น่ะนี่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 
ใส่ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ แสบนิดหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังบอกกูเศร้าอีกยัง
ค่ะก็บ่อยากบอกไปเลยแม่งกระสาบเออแม่นค่ะแม่งกระสาบ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวจะมาพอกันใหม่เนาะค่ะอุ้ย
หอมปากหอมคอเนาะ
300แมน
ฟาดไหลครั้งแรก
มีหยังจะให้อีกอยู่บ่เนี่ย <laughs> มีหยังอีกอยู่บ่เนี่ยค่ะ
นี่อยากแจกอีกปะคะ
400แล้วอ่ะ
เออ บอกแล้วมา
นี่เด้อ
อุ๊ยซัดให้มาแล้วค่ะมา
สิปิดอะไรแล้วเด้อค่ะหาหน้าที่อยากส่งยังก็ส่งมาค่ะ
กำลังสิปิดไลฟ์ได้ค่ะ 5นาที อยากส่งหยังก็ส่งมาเลยค่ะตอนนี้
เขาอย่าลืมมาวันเสาร์
เพียง
ร้านกิฟต์ช็อปเขาจะเปิดแล้ว
แมน วันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้ร้านกิฟต์ช็อปสิเปิดอีกเนาะค่ะ
เออ P2B P2B จะเปิดแล้ว
P2B ค่ะ
แมน
อุ๊ย เสาร์นี้เด้อค่ะเสาร์นี้
เสาร์นี้